ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free พี่น้องครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับเทรนด์ของ fashion ในงานประกาศบอลทองคำซึ่งไม่มีใครพูดถึงเลย แต่ผมว่ามันน่าสนใจมาก ปกติเวลาไปงานใหญ่ๆเนี่ยทุกคนก็ต้องบอกต้องใส่สูทเป็นหมื่นเป็นแสน ต้องใส่นาฬิกาเจ็ดหลักแปดหลัก แต่มาวันนี้ได้มีปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อที่เกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องใส่สูทหรู ไม่จำเป็นต้องใส่นาฬิกาแพง ทั้งหมดนี้ผมเรียกว่าปรากฏการณ์และช็อตเด็ด Sadio Lewandowski ในงานมอบรางวัลบอลทองคำล่าสุดนะครับ อันดับหนึ่งก็คือกาฮิมเบนเซม่าตัวรุกไก่บลู อันดับสองคือซาดิโอมาเน่ปีก from เซเนกัล อันดับสามเควินเดอบรอยเนอร์จอมทัพเบลเยียน และก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้า Polish พี่น้องมีสองช็อตเด็ดครับของซาดิโอเลวานที่หลายคนบอกโอ้โหนายแน่มาก เริ่มจากมาเน่ครับ ดูชุดของเฮียมาฮะ คือคนทั่วไปเนี่ยต้องใส่สูทผูกไทบ้างใส่ทักซิโดหูกระต่าย จนเหมือนโดนวัฒนธรรมตะวันตกล้างสมองเซ็ตค่านิยมไปแล้วว่าจะเท่มันต้องสูทหรือไม่ก็ต้องทักซ์เท่านั้น แต่มาเน่ครับใส่ชุดสไตล์แอฟริกันฮะรับรางวัลนักบอลเบอร์สองของโลก บวกกับรางวัลคนดีที่โลกต้องการจากช็อตเด็ด ที่เขาบริจาคเงินมหาศาลให้กับบ้านเกิด เซเนกัลในการสร้างโรงเรียนและก็โรงพยาบาล แล้วก็พูดสั้นๆตอนได้รางวัลว่าจริงๆผมอายนะ ที่จะต้องพูดว่าผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ค่อยชอบพูดผมชอบทำอะครับ แล้วก็มีความสุขที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องที่ลำบากผ่านการศึกษา แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ให้ดีขึ้นครับ นี่คือคนจริงครับ ไม่ตามเทรนด์แต่สร้างเทรนด์ขึ้นมาด้วยตัวเอง โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็น่าสนใจครับ ในขณะที่นักบอลส่วนใหญ่ใส่นาฬิกาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน แต่เฮียเลวานเลือกนาฬิกายี่ห้อเอเชียนสีทอง และราคาเพียงเรือนละ สองพัน กว่าบาทครับ นี่ไงฮะ ทุกวันนี้สังคมมีปัญหาเพราะว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เราเลือกเงิน เราเลือกของแพง เราเลือกของหรู พาหน้าพาตัวกินยาไวตาประโคมของมีค่าหัวจรดเท้า แต่ไม่เลือกที่จะเปลี่ยนนิสัย จิตใจ วินัยของตัวเอง เมสเสจผ่านนาฬิกาเลวานก็คือ คนต้องใหญ่กว่าของ ของห้ามใหญ่กว่าคน คนต้องรักคนและใช้ของ ไม่ใช่รักของแต่ใช้คน คมไหม พี่น้องครับ จบด้วยสถิตินิดนึงแล้วกันนะครับว่าคนที่ได้เป็นนักบอลเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่ของโลกถ้าเกิดวัดจากตัวเลขเน้นๆมันจะสอดคล้องกันไหมอันนี้จะเป็นสถิตินะครับดูการยิงประตูแล้วก็การจ่ายบอลให้เพื่อนหรือว่า assist เลวานเนี่ยอายุสามสิบสี่มาเน่สามสิบนะฮะ เลวานเล่นไปสิบเก้ามาเน่ยี่สิบสาม เลวานซัดไปสิบแปดแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนสี่ครั้งสี่ assist มาเน่ยิงสิบเอ็ดส่งสี่ ฉะนั้นรวมเนี่ยเลวานมีส่วนร่วม ยี่สิบสอง goals ส่วนมาเน่ก็คืออันดับสิบห้า ถ้าวัดทั้งยุโรปเนี่ยเลวานอยู่อันดับที่หกนะครับส่วนมาเน่อยู่อันดับสิบสามอ้าวแล้วเบอร์หนึ่งคือใครอ่ะ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังอันดับสามครับ ลิโอเนลเมสซี่ ของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในวัยสามสิบห้าแล้ว น่าสนใจนะครับฤดูกาลนี้เมสซี่จ่ายบอลให้เพื่อน ถึงสิบสี่มากกว่าประตูอีกนะนี่คือผู้เล่นที่โลกต้องการครับไม่ห่วงฮะ ว่าตัวเองต้องยิงขอให้ทีมได้ยิงคือสุดยอด ฉะนั้นรวมกันยี่สิบหกอยู่อันดับสามที่สองเพื่อนร่วมทีมครับเนย์มาร์ เนย์มาร์นี่เล่นมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ยิงสิบห้าส่งสิบสอง รวมกันยี่สิบเจ็ดเหนือเมสซี่อยู่หนึ่งแต่อันดับหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นนักบอลชื่ออ่านยากคนหนึ่งนะฮะควิชา ควารัสกิเลีย คนนี้เป็นตัวรุกจากจอร์เจียนะครับของทีมนาโปลีครับโหดมากครับยิงสิบหก จ่ายสิบสองรวมยี่สิบแปดเอามาดูเอเชียกันนิดนึงแล้วกันครับ ผมจะเอามาจากสามชาติที่ได้ไปบอลโลกด้วยนะครับส่วนฮึงมินกองหน้าสเปอร์อาจจะไม่ร้อนแรงเท่าฤดูกาลก่อนนะครับยิงห้าจ่ายสองรวมกันเจ็ดส่วนญี่ปุ่นตอนนี้ ที่มาแรงก็คือไคโตะนากามุระ เล่นในลีกออสเตรียนะครับยิงสิบเอ็ดจ่ายหกเป็นสิบเจ็ดโอ้มากกว่าซนถึงสิบแล้วนะครับแต่เบอร์หนึ่งในเอเชียครับเป็นกองหน้าอิหร่านเมดิทาเรมีของปอร์โตในโปรตุเกสครับยิงสิบสาม จ่ายเจ็ด รวม ยี่สิบ สุดท้ายพี่น้องว่ายังไงครับ ความดังความเก่งเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าตัวเลขพี่น้องคิดว่าการเลือกว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยควรเลือกจากตัวเลขเพียวๆเนี่ยเอาตัวเลขมากางแล้วมอบรางวัลกันเลย หรือ ให้ทำอย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งการทำที่เป็นอยู่คนที่ดังมาจากชาติมหาอำนาจเล่นให้กับทีมที่ดังเห็นไหมเบนเซม่าเรอัลมาดริดมาเน่บาเยิร์นลิเวอร์พูลเดอะบรอยเนอร์แมนซิตี้ Lewandowski บาเยิร์น Barca ถ้าคุณยังให้เลือกโดยไม่เน้นสถิติล้วนๆก็อาจเจอหน้าเดิมๆหรือเปล่า คอมเมนต์มานะครับ พี่น้องช่วงหน้าผมจะพาคุณไปดูสาวเสิร์ฟในร้านอาหารที่สวยที่สุด เซ็กซี่ที่สุดคนหนึ่งในโลก ถึงขนาดนักร้องที่ดังที่สุดคนหนึ่ง นักฟุตบอลที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง ต้องมาจีบ she she is who ช่วงหน้าวิวล้านวิวจัดไป